สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน ดังไปทั่วโลก สื่อนอกตีข่าวนายกไทยฉีดแอลกอฮอล์ใส่นักข่าว หลังถูกถามเรื่องครม.สื่อนอกรายงานทั่วโลกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคว้าสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดนักข่าว หลังโดนจี้ถามเรื่องปรับครม.เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม จัดงานแถลงข่าวที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลถึงความคืบหน้าเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีว่าพรรคพลังประชารัฐส่งรายชื่อให้ตนแล้วแต่ยังไม่ได้ดู ส่วนพรรคประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยจะส่งมาวันนี้โดยไม่ทราบว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ถูกนักข่าวถามอีกหลายคำถามรวมทั้งเรื่องนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ สส.พรรคพลังประชารัฐจะขยับมาเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ซึ่งนายกตอบว่ายังไม่รู้เพราะยังไม่ได้เปิดเป็นเรื่องของนายก คนเดียวใช่ไหม ไม่ต้องมาถามก่อนจะเดินนำสเปรย์แอลกอฮอล์มาฉีดนักข่าวที่นั่งอยู่แถวหน้าสุด กรณีดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกผ่านการรายงานสื่อหลายประเทศหลายสำนักไม่ว่าจะเป็น Channel New Asia ของสิงคโปร์ ซึ่งระบุว่าพลเอกประยุทธ์ขึ้นชื่อในเรื่องพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้เช่นเดียวกับ The Independent ของอังกฤษ ขณะที่ Sky News ของสหรัฐพาดหัวข่าวว่านายกรัฐมนตรีไทยเดินออกจากงานแถลงข่าวและพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่นักข่าวพร้อมกับเผยแพร่คลิปวิดีโอช่วงที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นด้วยขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ